ใครจะไปคิดว่าขมิ้นชัน สมุนไพรบ้านๆ จะพลิกเกมตับอักเสบและเบาหวานในเวลาแค่ปีเดียว งานวิจัยล่าสุดจากไทย ทดลองในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง ที่มีภาวะไขมันพอกตับจากความผิดปกติของเมตาบอลิซึม ให้เสริมขมิ้นชัน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เป็นเวลา สิบสอง เดือน ผลลัพธ์คือ ลดสารอักเสบได้ชัดเจน เพิ่มเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ ลดน้ำหนัก รอบเอว ไขมันสะสมในตับและความแข็งของตับ ค่าน้ำตาลดีขึ้น ขมิ้นชันจึงไม่ใช่แค่เครื่องแกง แต่มันคือแสงแห่งความหวังของคนที่อยากฟื้นฟูตับและสมดุลเมตาบอลิซึม ถ้าคุณชอบเรื่องราวสุขภาพที่มีหลักฐานรองรับ ฝากกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามไว้ที่ Herb Science Today เราเล่าเรื่องสุขภาพให้เข้าใจง่าย และใช้ได้จริง